รถลงกรุงเทพนะครับตอนนี้เริ่มติดแล้วนะครับ ถนนสองสี่ครับก่อนถึงแยกโชคชัย อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ ติดยาวเหยียดทีเดียวนะครับ วันนี้วันที่สองนะครับโอ้ยาวเลยครับคุณผู้ชม โอ้ ติดยาวทีเดียวครับ สองมกราคมสองห้าหกแปดนะครับถนนสองสี่ มุ่งหน้า จากอำเภอหนองกี่มุ่งหน้าอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับยาวเหยียดทีเดียวครับ โอ้ยาวนะครับหลายกิโลเมตรนะครับ ถนนสองสี่นะครับจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ มุ่งหน้าอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ มุ่งหน้าแยกโชคชัยนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา ของวันที่สองมกราคม